ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MachineCode นะครับ ช่องที่สอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ด ea ในคลิปนี้เราจะมาดูตัวแปรเพิ่มอีก 2 ตัวกันนะครับ นั่นก็คือตัว string string เวลาเราพิมพ์ขึ้นมามันจะมีตัวเลือกแล้วก็สามารถกด enter ได้ เวลาประกาศรูปแบบของตัวแปรแล้วก็ประกาศเหมือนเดิมนะครับ ลงประเภทก่อน แล้วก็มาตั้งชื่อให้มันนะครับ แบบนี้ ตัวที่เป็น string เนี่ย string มันจะเอาไว้เก็บค่าตัวอักษร คือมันไม่ได้เป็นค่า มันคือเป็นคำเลย เราจะใส่เป็นคำอะไรให้มันก็ได้ แต่เราต้องระบุว่ามันคือตัวอักษร เครื่องหมายที่เราจะใช้คู่กับมันก็คือตัวฟันหนูตัวนี้นะครับ เราจะสามารถใส่ตรงนี้ลงไปจะเป็นตัวอักษรตัวเดียวก็ได้ หรือจะใส่เป็นทั้งรูปประโยคก็ได้นะครับ แบบนี้ ตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะดูกันวันนี้ก็คือ boolean boolean เนี่ยเราจะพิมพ์แค่นี้ bool bool นะครับ boolean เนี่ยเอาไว้เก็บค่า true กับ false เราก็สามารถพิมพ์ตรงๆได้เลยว่าจะเป็น true หรือจะเป็น false แบบนี้นะครับ นี่ โดยปกติแล้วตัวแปรเราจะไม่สามารถเอามาบวกลบคูณหารข้ามประเภทกันได้นะครับ นอกจากว่ามันเป็นประเภทเดียวกันอย่าง int กับ double เนี่ยเราจะบวกลบคูณหารกันได้ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขเหมือนกัน ตัวที่เป็น string เราสามารถทำกับมันได้แค่ string บวกกับ string เพราะว่าการบวกกันมันจะไม่ได้เอาค่ามาบวกกัน แต่ string เนี่ยมันจะเอาตัวอักษรทั้งหมดของอีกตัวหนึ่งมาต่อกับอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง boolean เนี่ยเอาไปบวกลบคูณหารกันไม่ได้ ข้อควรระวังในการบวกลบคูณหารตัวเลขกันนะครับ ระหว่าง int กับ double เนี่ยนะครับ เราจะต้องรู้นะครับว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วมันเป็น integer เป็นค่าจำนวนเต็ม หรือว่าเป็นตัว double ก็คือทศนิยม เราจะต้องประกาศแล้วก็เก็บค่าตัวแปรไว้ให้ถูกประเภทนะครับ ไม่งั้นถ้าเราเอาตัว double มาทำบวกลบคูณหารกันอย่างเช่นตัว b เนี่ยไปบวกอะไรกันแล้ว แต่ดันไปเก็บค่าเข้าไปในตัวแปรที่เป็นประเภท integer ตัวทศนิยมมันจะถูกตัดทิ้งหายไปเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังไว้ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง for กันนะครับ เราจะสร้าง loop กันแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Machine Code ด้วยนะครับ สวัสดีครับ